ตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรฟุตบอลยุโรปต่างๆได้ปิดตัวลงในช่วงวันที่ 1 กันยายน เวลาประมาณตี 5ตามเวลาประเทศไทย ช่วงเวลาแบบนี้มักเกิดบิ๊กดีลย้ายทีมกันช่วงในนาทีสุดท้าย แต่กับเซอร์ไพรส์เมื่อคริสเตียโน่ โรนัลโด ยังคงค้าแข้งอยู่กับ manchester united ต่อไป แต่ด้วยสุดยอดความปรารถนาของเจ้าตัวคือ การลงเล่นและมีส่วนร่วมกับถ้วยใบใหญ่ของยุโรปในรายการของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เมื่อต้นสังกัดปัจจุบันของเขาไม่สามารถทำอันดับเข้าร่วมได้ ทำให้มีข่าวลือว่าเจ้าตัวขอให้เอเย่นมองหาต้นสังกัดใหม่ บิ๊กทีมทั่วยุโรปดูจะไม่มีความสนใจที่จะเซ็นคว้าตัวแข้งวัย 37 ปีไปค้าแข้งด้วย อาจด้วยภาระค่าเหนื่อยของเจ้าตัวที่สูงมากแทบทะลุเพดานการเงินของสโมสร หรือพฤติกรรมภาษาที่แสดงออกในยามเมื่อลงแข่งขันในสนาม เมื่อตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ได้ปิดตัวลง คริสเตียโน่ โรนัลโดก็ยังอยู่ภายในทีมต่อไป โดยผู้จัดการทีมอย่างเทนฮาก ประกาศชัดเจนว่าเขายังเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทำทีมของเขา ด้วยอายุที่มากขึ้นพละกำลังของเขาเองก็ไม่เหมือนเดิม 2 เกมแรกที่ทีมพ่ายแพ้อย่างน่าผิดหวังเป็นอย่างมาก บวกกับภาษากายของเจ้าตัวที่แสดงออกมาจนเป็นภาพชินตาของเหล่าแฟนบอลและนักวิเคราะห์กูรูชื่อดัง สุดท้ายเป็นผู้จัดการทีมอย่างเทนฮากที่ตัดสินใจ drop เขาไว้ข้างซุ้มมานั่งสำรองในเกมกับลิเวอร์พูลและทีมสามารถทำผลงานได้ดี และในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันและเลสเตอร์ซิตี้ เขาถูก drop เป็นตัวสำรอง แต่เขาเองก็ยังไม่ปริปากบ่น เป็นการจัดการปัญหาของเทนฮากได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะส่งผลต่อสถิติของเจ้าตัว เมื่อผ่านเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 6 เกม ยังทำประตูไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวเลยก็ตาม ในเกมนัดที่ 6 กับอาร์เซนอล เขาถูกส่งลงมาแทนที่ของแอนโทนีในนาทีที่ 58 เป็นช่วงเวลาราวๆ 32 นาทีที่เขาอยู่ในสนาม สัมผัสบอล 15 ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ 3 ครั้ง จากการปะทะทั้งหมด 3 ครั้ง สร้างโอกาสยิงประตู 2 ครั้ง ยิงติดบล็อกไปครั้งเดียว แต่เรื่องของในเกม เขาดูมีความมุ่งมั่นกระหายอยากทำประตูซึ่งเป็นภาพลักษณ์เฉพาะตัวเขาอยู่แล้ว การเรียกบอลจากเพื่อนร่วมทีมอยู่ตลอดเวลา แสดงอาการผิดหวังที่ไม่ได้โอกาสทำประตู และจบ 90 นาทีที่เป็นชัยชนะของทัพปีศาจแดง ในเกมต่อไปคือการออกไปเยือนเรอัลโซเซียดาดในเกมยุโรป อย่างยูโรป้าลีกที่เจ้าตัวไม่อยากลงเล่น หากคิดมุมกลับกัน เขาพาทีมคว้าแชมป์รายการนี้ได้เขาจะได้เกียรติยศในการพิชิตถ้วยใบใหญ่ และถ้วยเล็กของยุโรปได้ การได้อยู่ในทีมต่อไปของเขาจะช่วยพัฒนาศักยภาพของนักเตะรุ่นน้องได้อีก พร้อมเพิ่มอีกสถิติถ้วยรางวัลของเขาตลอดการค้าแข้งของเจ้าตัวอีกด้วย หรือหากเจ้าตัวไม่ต้องการมัน ปลายทางของทางออกเรื่องนี้คงอยู่ที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคม แล้วให้เวลาทำหน้าที่ของมันในช่วงเวลาตรงนั้น สุดท้ายเรื่องนี้ โรนัลโดจะตัดสินใจอย่างไรเราคงต้องติดตามกันต่อไป สำหรับวันนี้ฟุตบอลข้างถนนขอลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ